สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำการพัฒนาตัวอย่างที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด MultiGroup Scalping EA EMA and Doji Revise ครั้งที่ หนึ่ง ใครยังไม่ได้ดูนะครับ ตัวอย่าง หนึ่งร้อยสี่สิบแปด Original ก่อนหน้านี้นะครับ ย้อนกลับไปดูก่อนนะครับ เพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจ รู้ว่าเริ่มต้นอย่างไร และเราจะพัฒนาต่ออย่างไรนะครับ ถ้าย้อนกลับไปดูในตัวอย่างที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด นะครับ เราจะเปิดไม้ buy ตอนไหนครับ ตอนที่มีการตัดขึ้นของเส้นค่าเฉลี่ย อี เอ็ม เอ Fast ตัดขึ้น อี เอ็ม เอ Slow ใช่ไหมครับ และแท่งเทียนก่อนหน้า ก่อนที่มันจะมีการตัดขึ้นของเส้นค่าเฉลี่ย จะต้องมีอะไรครับ แท่งเทียนขาขึ้นใหญ่ๆ ที่สามารถเบรกทะลุทั้งเส้นค่าเฉลี่ย อี เอ็ม เอ Fast และ อี เอ็ม เอ Slow ทั้งสองเส้นในหนึ่งแท่งเทียน ถูกไหมครับ ไม่พอใช่ไหมครับ เราจะเปิดไม้ buy ตอนที่อะไรครับ จุดตัดนะครับ จุดที่ อี เอ็ม เอ Fast ตัดขึ้น อี เอ็ม เอ Slow เนี่ยเป็นโดจิด้วย นี่ก็คือเงื่อนไขของการเปิดไม้ในตัวอย่างที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด เงื่อนไขของการเปิดไม้ sell ในตัวอย่างที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ก็เช่นเดียวกัน จุดที่เราจะเปิดนะครับ จะต้องมีการตัดกันนะครับ ของเส้นค่าเฉลี่ย ก็คือ อี เอ็ม เอ Fast ตัดลง อี เอ็ม เอ Slow ใช่ไหมครับ และจุดนั้นเองนะครับ ก็ต้องมีโดจินะครับ โดจิที่แสดงสัญญาณขาลงนะครับ ไส้เทียนด้านบนยาวๆ ใช่ไหมครับ ไม่พอนะครับ ก่อนที่เราจะเปิดไม้ sell เนี่ย เราจะเช็คด้วยนะครับว่าแท่งเทียนก่อนหน้าเนี่ยนะครับ เป็นแท่งเทียนขาลงใหญ่ๆไหม โดยสามารถเบรกทะลุทั้ง อี เอ็ม เอ Fast และ อี เอ็ม เอ Slow นะครับ อันนี้คือเงื่อนไขของตัวอย่างที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด นะครับ เราก็ทดสอบใช้งานผ่าน ห้า ปีอย่างสบายๆ ใช่ไหมครับ แต่มาวันนี้นะครับ ผู้เรียนในห้องบอกว่าอยากจะเอาไปใช้กับทองนะครับ และเงื่อนไขที่เราตั้งเนี่ย มันเกิดขึ้นได้ยาก เกิดขึ้นได้น้อยใช่ไหมครับ เราก็จะอาศัยนะครับ หลักการเดิมนะครับ แต่สามารถออกอะไรครับ ไม้ได้เพิ่มขึ้น เราทำยังไงครับ มาดูกันก่อนนะครับ ผมจะอาศัยนะครับ การตัดกันของเส้นค่าเฉลี่ยนะครับ เป็นการส่งสัญญาณว่าสามารถเปิดไม้บายได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้ามีเส้นค่าเฉลี่ย อี เอ็ม เอ Fast ตัดขึ้น อี เอ็ม เอ Slow นะครับ เมื่อไหร่นะครับ และแท่งเทียนก่อนหน้ามีแท่งเทียนขาขึ้นขนาดใหญ่ที่สามารถเบรกอะไรครับ ทั้ง อี เอ็ม เอ Fast และ อี เอ็ม เอ Slow ได้ภายในแท่งเดียวนะครับ จุดนั้นนะครับ ผมจะเริ่มให้ อี เอ ส่ง Signal ว่าอนุญาตให้เปิดไม้ buy ได้ ระหว่างที่มันยังคงเป็นเทรนขาขึ้น เห็นไหมครับ อี เอ็ม เอ Fast อยู่เหนือ อี เอ็ม เอ Slow ถ้ามันเกิด doji ขึ้นเมื่อไหร่ เปิด buy ได้เลยครับ เห็นไหมครับ แทนที่จะเปิดได้แค่จุดเดียวคือจุดตัดของเส้นค่าเฉลี่ยใช่ไหมครับ เราสามารถเปิดได้ทุกจุดเลยนะครับ ในระหว่างที่มันยังคงเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ และเมื่อไหร่ระหว่างที่มันเป็นเทรนขาขึ้น แล้วมันเกิด doji ที่เป็นอะไรครับ ไส้เทียนด้านล่างยาวๆใช่ไหมครับ เราก็จะเปิดไม้ buy และจะหยุดการเปิดไม้ buy ตอนไหนครับ ตอนที่มีการตัดลงนั่นเองนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ อี เอ็ม เอ Fast ตัดลง อี เอ็ม เอ Slow Signal Buy ก็จะหยุดการทำงานทันที Signal Sell ก็จะเริ่มการทำงาน แต่ Signal Sell จะเริ่มการทำงานตอนไหนครับ ตอนที่มีการยืนยันสัญญาณว่านอกจากการตัดกันของเส้นค่าเฉลี่ยแล้วนะครับ อี เอ็ม เอ Fast ตัดลง อี เอ็ม เอ Slow แล้วนะครับ ต้องมีแท่งเทียนขาลงใหญ่ๆเนี่ยนะครับ เบรกทะลุทั้ง อี เอ็ม เอ Fast และ อี เอ็ม เอ Slow ในแท่งเทียนเดียวกันด้วยนะครับ หลังจากที่อะไรครับ เกิดเหตุการณ์นี้ใช่ไหมครับ Signal Sell ก็จะเริ่มใช้งาน เห็นไหมครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ อี เอ็ม เอ Fast มันยังคงอยู่ใต้ อี เอ็ม เอ Slow ซึ่งมันยังคงเป็นเทรนขาลงอยู่ เกิด doji สัญญาณ sell เมื่อไหร่ก็จะสามารถเปิดไม้ sell ได้ตลอดเวลานะครับ สัญญาณ sell ของ doji sell คืออะไรครับ ไส้เทียนด้านบนยาวๆ ใช่ไหมครับ ยาวกว่าไส้เทียนด้านล่างนั่นเองนะครับ โดยใช้หลักการนี้เองนะครับ เราก็จะสามารถออกไม้ได้มากขึ้น มีความอะไรครับ มีโอกาสที่จะสร้างออเดอร์ได้สูงขึ้นนั่นเองนะครับ และแน่นอนครับ เมื่อเราเปิดไม้ได้ง่าย ระบบการแก้ไม้ต้องเน้นเป็นพิเศษนะครับ ระบบการแก้ไม้เราจะเพิ่มกลยุทธ์การหาจุดกลับตัวเข้าไป เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่า อี เอ ตัวนี้นะครับ เมื่อเราเขียนกันออกมาแล้วนำไปทดสอบกับ เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี ในปี สองพันยี่สิบสี่ รันผ่านได้ตลอดทั้งปีเนี่ยนะครับ ตลอด เก้า เดือนที่ผมทดสอบเนี่ยนะครับ เราปรับตรงไหนบ้างนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาดูการเขียน อี เอ กันเลยนะครับ ส่วนไหนที่มีการพัฒนาผมจะเน้น ผมจะย้ำนะครับ ส่วนไหนที่มันซ้ำกับตัวอย่างก่อนหน้า ผมจะอธิบายเร็วๆ ดังนั้นถ้าผู้เรียนยังไม่ได้ดูตัวอย่างก่อนหน้านะครับ ตัวอย่างที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ที่เป็น original เนี่ยนะครับ ต้องย้อนกลับไปดูก่อนนะครับ ไม่งั้นความรู้ความเข้าใจเนี่ยมันจะขาดช่วงนะครับ มาดูที่ constant ก่อนเลยนะครับ constant ของ อี เอ ตัวนี้มีอยู่ด้วยกัน สิบสาม ตัวนะครับ ส่วนที่ผมปรับเปลี่ยนมีตัวไหนบ้างนะครับ ตัวที่ หนึ่ง เลยนะครับ ก็คืออะไรครับ grid distance นะครับ ผมเปลี่ยนเป็น หนึ่งร้อย เพราะผมจะออกแบบให้ใช้กับทองถูกไหมครับ ระยะ grid ของทองเนี่ยมันต้องเยอะกว่าระยะ grid ของ อี ยู นะครับ สอง นะครับ trailing stop ผมเปลี่ยนเป็น หกสิบ นะครับ trailing stop เนี่ยก็ต้องให้มันสัมพันธ์กับคู่เงินด้วยถูกไหมครับ ตอนนี้เราจะเปลี่ยนนะครับจากการใช้งานกับ อี ยู มาใช้งานกับทองเนี่ยนะครับระยะ trailing stop เนี่ยครับตอนนั้นเนี่ยเราใช้ สิบ pip นะครับแต่พอเราใช้กับทองเราก็ต้องเปลี่ยนเป็น หกสิบ pip นะครับ ส่วนที่เหลือนะครับค่าเดิมหมดเลยนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับผม แต่ค่านี้เป็นค่าที่ดีที่สุดไหมไม่ใช่นะครับผู้เรียนเนี่ยครับเอาไปทดสอบเอาไปปรับจูนนะครับค่านะครับ ไม่ได้ทำการ optimization นะดังนั้นค่าที่ผมทำเนี่ยเป็นจากอะไรครับ เป็นจากแนวคิดเบื้องต้นเท่านั้นนะครับถ้าผู้เรียนเอาไปปรับเอาไปจูนเนี่ยรับรองว่าได้ค่าที่ดีกว่าผมแน่นอนนะครับ ต่อมานะครับ variable มีอยู่ด้วยกัน สิบสาม ตัวนะครับก็เหมือนเดิมนะครับมีส่วนที่เพิ่มมา สอง ตัวนะครับส่วนที่เพิ่มมา สอง ตัวมีส่วนไหนบ้างนะครับ ส่วนที่เพิ่มมา สอง ตัวก็จะมี Signal อี เอ็ม เอ บี กับ Signal อี เอ็ม เอ เอส นะครับตัว Signal อี เอ็ม เอ บี นะครับเราจะใช้ควบคุมสัญญาณนะครับว่าอนุญาตให้เปิดไม้ buy ได้ใช่ไหมครับส่วน Signal อี เอ็ม เอ เอส เนี่ยเราจะใช้ในการควบคุมการเปิดไม้ sell นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะใช้ สอง ตัวนี้กันอย่างไรนะครับ Area แรกเลยนะครับ Area ของการสร้างสัญญาณนะมาดูการสร้างสัญญาณ buy ก่อนนะครับ เริ่มต้นนะครับเราจะใช้ Block Condition ตรวจเช็คว่ามันเกิดเหตุการณ์ อี เอ็ม เอ Fast ตัดขึ้น อี เอ็ม เอ Slow ที่ Candle ไอ ดี หนึ่ง หรือยังเห็นไหมครับถ้ามีการตัดขึ้นของเส้นค่าเฉลี่ยนะครับ ตัดขึ้นปุ๊บนะครับ สิ่งแรกที่เราทำเลยคืออะไรครับ เราไปปิดสัญญาณ sell ครับ ปิดสัญญาณ sell นะครับ โดยการใช้ modify variable เปลี่ยน signal E M A S ให้เท่ากับ ศูนย์ นั่นเองนะครับ ก็ปรับมันเป็นค่า ศูนย์ นะครับ แสดงว่าค่า ศูนย์ คือปิดสัญญาณถูกไหมครับ ค่า หนึ่ง คือเปิดสัญญาณนะครับ ต่อมานะครับ เราทำยังไงต่อนะ หลังจากที่มีการตัดขึ้นของเส้นค่าเฉลี่ย เราจะมาตรวจเช็คว่า แท่งเทียนก่อนหน้าจะเป็นแท่งเทียน ไอ ดี สอง ก็ได้ ไอ ดี สาม ก็ได้เนี่ยนะครับ เป็นแท่งเทียนขาขึ้นขนาดใหญ่ไหม คำว่าขาขึ้นขนาดใหญ่คือ มันสามารถเบรกทะลุทั้ง อี เอ็ม เอ Fast และ อี เอ็ม เอ Slow เลยได้หรือเปล่านะครับ วิธีเช็คก็คืออะไรครับนำ Block Condition มานะครับ Candle Open Candle ไอ ดี สอง นะครับ อยู่ต่ำกว่าราคาเปิดอยู่ต่ำกว่า อี เอ็ม เอ Fast เห็นไหมครับ ที่ Candle ไอ ดี สอง ส่วนราคาปิดนะครับของแท่งเทียนนะ Candle Close Candle ไอ ดี สอง กลับขึ้นมายืนอยู่เหนือ อี เอ็ม เอ Slow ได้ เห็นไหมครับ ถ้ามันเกิดเหตุการณ์นี้นะครับ แสดงว่ามันเป็นแท่งเทียนขาขึ้นที่สามารถเบรกทะลุ สอง เส้นค่าเฉลี่ยได้นั่นเองนะครับ แต่ถ้ามันไม่เกิดนะแท่งเทียน ไอ ดี สอง ไม่เกิดอนุโลมนะครับ ให้ตรวจเช็คแท่งเทียน ไอ ดี สาม ได้ด้วย ก็คือหลักการเดียวกันนะครับ ราคาเปิดนะครับ Candle Open Candle ไอ ดี สาม เนี่ยอยู่ต่ำกว่า อี เอ็ม เอ Fast เห็นไหมครับ แต่ราคาปิดของแท่งเทียน ไอ ดี สาม กลับขึ้นมายืนอยู่เหนือ อี เอ็ม เอ Slow ได้ เห็นไหมครับ แบบนี้เนี่ยเราถือว่ามันเบรกทะลุ สอง เส้นค่าเฉลี่ยนั่นเองนะครับ ต่อมานำบล็อก or จาก Controlling Block มานะครับ เงื่อนไขใดเงื่อนไขหนึ่งเป็นจริง แท่งเทียนขาขึ้นที่มันเบรกทะลุ สอง เส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยนะครับ จะเกิดตอนที่มันเป็นแท่งเทียน ไอ ดี สอง ก็ได้ เป็นแท่งเทียน ไอ ดี สาม ก็ได้นะครับบล็อก or จาก Controlling Block นะครับนำมาใช้ ถ้ามันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นนะครับ เราก็เอา modify variable เปิดสัญญาณ buy เห็นไหมครับ เปลี่ยนค่า signal อี เอ็ม เอ บี จากค่าเริ่มต้นที่เป็น ศูนย์ ใช่ไหมครับ ค่า default เป็น ศูนย์ เปลี่ยนให้เป็นค่า หนึ่ง เห็นไหมครับ หลักการมีเท่านี้เองนะครับ ในทางตรงกันข้ามนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราตรวจพบว่า อี เอ็ม เอ fast ตัดลง อี เอ็ม เอ slow นะครับ มีการตัดลงเกิดขึ้นนะครับ แสดงว่าอะไรครับ มันจบเทรนขาขึ้นแล้วใช่ไหมครับ เราก็ไปปิดการทำงานของ Signal อี เอ็ม เอ บี นะครับ ถ้ามันเปิดอยู่ก็ปิดมันซะโดยใส่ค่าศูนย์ให้มัน ในขณะเดียวกันตรวจเช็คนะครับ มาดูแท่งเทียน ไอ ดี สอง ก่อน จุดเมื่อเกิดจุดตัดลงปุ๊บใช่ไหมครับ เช็คว่ามีแท่งเทียน ไอ ดี สอง เนี่ยเป็นแท่งเทียนขาลงใหญ่ๆไหม ที่มันสามารถเบรกทะลุได้ทั้งอะไรครับ อี เอ็ม เอ Fast และ อี เอ็ม เอ Slow เห็นไหมครับ Candle Open Candle ไอ ดี สอง เนี่ย ตอนเปิดเนี่ยอยู่เหนือ อี เอ็ม เอ Fast และ Candle Close Candle ไอ ดี สอง ตอนปิดเนี่ยนะครับ อยู่ต่ำกว่า อี เอ็ม เอ Slow ถ้ามันเกิดเหตุการณ์นี้แสดงว่า ไอ ดี สอง เป็นแท่งเทียนขาลงที่สามารถเบรกทั้ง สอง เส้นค่าเฉลี่ยได้ใน หนึ่ง แท่งเทียนนั่นเองนะครับ ต่อมาถ้า ไอ ดี สอง ไม่เกิดอนุโลมนะครับ ให้ตรวจเช็ค ไอ ดี สาม ได้ด้วย ราคาเปิด ไอ ดี สาม อยู่เหนือ อี เอ็ม เอ Fast นะครับ ราคาปิดของ ไอ ดี สาม กลับมาอยู่ต่ำกว่า อี เอ็ม เอ Slow นะครับ ถ้าเกิดเหตุการณ์นี้นะครับ เอาบล็อก or จาก Controlling Block มา เงื่อนไขใดเงื่อนไขหนึ่งเป็นจริง ก็ให้มันอะไรครับ ไปเปิดสัญญาณ อี อาร์ Signal อี เอ็ม เอ เอส นะครับ อนุญาตให้เปิดไม้ sell ได้นะครับ เห็นไหมครับ โดยการเปลี่ยนค่าให้มันเป็นค่า หนึ่ง นั่นเองนะครับ หลักการมีเท่านี้เอง เราก็เอาค่า ศูนย์ กับ หนึ่ง เนี่ยไปใช้ในการควบคุมการเปิดไม้ buy การเปิดไม้ sell ไม้แรกนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะกลับเข้าไปสู่หลักการเดิมละนะครับ มาดูการเปิดไม้ buy ก่อนนะ ถ้าตอนนั้นในระบบยังไม่มีการเปิดไม้ เห็นไหมครับบล็อก no trade ตัวเช็ค ถ้ายังไม่มีการเปิดไม้ buy ใช่ไหมครับบล็อก condition ก็จะเช็คต่อว่า signal อี เอ็ม เอ บี เท่ากับ หนึ่ง หรือยัง ถ้ายังไม่เท่ากับ หนึ่ง นะครับ คือมันเป็นค่าศูนย์อยู่ ก็แสดงว่าสัญญาณ buy ยังไม่มา ก็จะไม่ทำอะไรต่อ ก็จะจบเพียงเท่านั้น เห็นไหมครับ แต่ถ้ามีสัญญาณ buy มา signal อี เอ็ม เอ บี เท่ากับ หนึ่ง เห็นไหมครับ เงื่อนไขเป็นจริง ก็จะมาเช็คว่ามันเกิด doji ไหมใช่ไหมครับ ถ้าเกิด doji เมื่อไหร่ ก็เปิดไม้ buy ได้เลย เห็นไหมครับ การเช็คว่ามันเกิด doji ไหมง่ายๆนะครับ เอามาเช็คไส้เทียนก่อนนะครับนำบล็อกมาเช็คว่า candle bottom ไส้เทียนด้านล่างต้องใหญ่กว่าไส้เทียนด้านบน เห็นไหมครับ candle upper wick size ไอ ดี หนึ่ง และไส้เทียนนะครับ จะต้องใหญ่กว่า body size เห็นไหมครับ มันจึงจะเรียกว่า doji ถูกไหมครับ ต่อมานะครับ เป็นการยืนยันสัญญาณว่ามันเป็น doji ที่มีอะไรครับ ปลายไส้ก็คือ candle low เนี่ยอยู่ต่ำกว่า อี เอ็ม เอ fast ด้วยเห็นไหมครับ มันย่อตัวลงไปต่ำกว่า อี เอ็ม เอ fast และมันก็อะไรครับ กลับขึ้นมายืนอยู่เหนือ อี เอ็ม เอ fast ได้ เห็นไหมครับ เป็นสัญญาณว่านี่แหละคือจุดเข้า buy ที่มีประสิทธิภาพนั่นเองนะครับ เมื่อเข้าเงื่อนไขว่ามันมีการเกิด doji ขึ้นนะครับ เราก็เปิดไม้ buy นะครับ ไม้แรกเห็นไหมครับ ด้วยขนาด ศูนย์จุดศูนย์สอง ล็อต no stop loss no take profit และแน่นอนครับ หลังจากการเปิดไม้แรก ระบบก็จะเหมือนเดิมก็คือไปเปิดการทำงานของโหมด เอฟ ที บี และเปิดการทำงานของโหมด อาร์ ที บี นะครับ เก็บขนาด lot size ไม้แรกไว้ในตัวแปร lot B นะครับ มาดูนะครับ หลักการเปิดไม้ sell ไม้แรกบ้าง เช่นเดียวกันนะครับ ระบบจะตรวจเช็คก่อนว่าใน นะตอนนี้เนี่ยยังไม่มีการเปิดไม้ sell ได้ไหมใช่ไหมครับ โดยการใช้บล็อก no trade filter by type เลือก sell นะครับ และต่อมาไปเช็คว่าตอนนี้สัญญาณให้ให้สิทธิ์หรืออนุญาตให้เปิดไม้ sell หรือยัง เห็นไหมครับ วิธีเช็คก็คือบล็อก condition มา signal E M A S เนี่ยเท่ากับ หนึ่ง หรือยัง ถ้าเท่ากับ หนึ่ง คืออนุญาตให้เปิดไม้ sell ได้ เราก็จะไปเช็คว่ามี doji ใช่ไหมครับ ที่มีไส้เทียนด้านบนยาวๆ เกิดขึ้นไหมนะครับ หลังจากที่มีการตัดลงของเส้นค่าเฉลี่ยใช่ไหมครับ เอา condition มาเช็คนะครับ ไส้เทียนด้านล่างต้องน้อยกว่าไส้เทียนด้านบน เห็นไหมครับ doji ฝั่ง sell ไส้เทียนด้านบนต้องยาวกว่าถูกไหมครับ และไส้เทียนจะต้องใหญ่กว่า body size นะครับ และเป็นการยืนยันสัญญาณนะครับ ปลายไส้ด้านบนเนี่ยนะครับ จะต้องอยู่เหนือ E M A Fast และมันสามารถกลับลงมาปิดต่ำกว่า E M A Fast ได้ จุดนั้นแหละนะครับ คือจุดที่เราจะเข้า sell นั่นเองนะครับ เปิดไม้ sell ด้วยขนาด ศูนย์จุดศูนย์สอง lot no stop loss no take profit และก็กลับไประบบเดิมนะครับ ให้อะไรครับ โหมด F T S ทำงาน Follow Trend ฝั่ง sell ทำงาน โหมด R T S ทำงาน Reverse Trend ฝั่ง sell ทำงาน และเก็บขนาด lot size ไม้แรกไว้ในตัวแปร lot S นะครับ ต่อมามาดูในโหมด เห็นไหมครับ โหมดแก้ไม้ที่ผมมีการปรับปรุงนะ ตรงนี้ทำไมต้องปรับปรุงล่ะ แน่นอนครับ เมื่อโอกาสการเปิดไม้แรกเนี่ยมันเยอะขึ้น โอกาสที่จะผิดทางก็จะต้องมากขึ้น ดังนั้นเราต้องมาเคี่ยวกับระบบแก้ไม้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นการป้องกันความสูญเสียนั่นเอง ถูกไหมครับ ผมเพิ่มอย่างไรไม่ได้เพิ่มเยอะครับ แต่เพิ่มได้เยอะกว่านี้นะ แต่เอาเป็น guideline หรือแนวทางให้ผู้เรียนก่อนนะครับ มาดูในกรณีเปิดไม้ buy แล้วขาดทุนก่อนนะ เปิดไม้ buy ไม้แรกโหมด R T B ทำงานใช่ไหมครับ if trade ก็จะเช็คว่ามีการเปิดไม้ buy เป็นการยืนยันว่าตอนนี้มีการเปิดไม้ buy อยู่นะนะครับ มันต้องมีใช่ไหมครับ เพราะเปิดไม้ buy และเป็นการเช็คทิศทางนะครับ for is trade ส่งข้อมูลไม้ buy ล่าสุดนะไปให้บล็อก condition ตรวจเช็ค ว่าตอนนี้ราคาเนี่ยราคาปัจจุบันเนี่ยต่ำกว่าราคาเปิดไม้ buy ไหม เป็นการเช็คทิศทางของราคาเห็นไหมครับ เมื่อเปิดไม้ buy ราคาวิ่งลงคือขาดทุนเราก็จะแก้ไม้ ในตัวอย่างนี้เราก็จะสร้างระยะ grid ขึ้นมา หนึ่งร้อย pip โดยการใช้บล็อก Formula และ No Trade Nearby Formula สร้าง grid distance คูณสองนำไปใส่ใน No Trade Nearby ฝั่ง buy เลือก Filter by Type เลือก buy เห็นไหมครับ grid distance คูณสองใส่ในช่อง Range Off ไปไวๆนะครับ เพราะหลักการเหล่านี้เราพูดมาแล้วนะครับ และจุดนี้แหละครับ จุดสำคัญเลยนะครับ ผมเพิ่มสัญญาณการกลับตัวให้ หลังจากเปิดไม้ buy ราคาวิ่งลง ครบระยะ ร้อย pip ถ้าเป็นตัวอย่างก่อนเปิดไม้เลยใช่ไหมครับ แต่ตัวอย่างนี้ไม่นะครับ ยังไม่เปิดนะ เราสร้างสัญญาณการกลับตัว เช็คก่อนว่า ไอ ดี สอง เป็น bear candle ไหม เป็นแท่งเทียนขาลงไหม ไอ ดี หนึ่ง คือแท่งเทียนก่อนหน้ากลับตัวเด้งขึ้นมาไหม เห็นไหมครับ ถ้ามันเป็นหลักการนี้นะครับ เป็นการหาจุดกลับตัวง่ายๆนะครับ ยังไม่ยังไม่ซับซ้อน ผู้เรียนสามารถเอารูประบบอะไรครับ ที่เรียกว่า bullish engulfing ใส่ก็ได้ใช่ไหมครับ หรือเอา อาร์ เอส ไอ มาเช็คก็ได้ Sto มาเช็คก็ได้ เอ็ม เอ ซี ดี มาเช็คก็ได้นะครับ สัญญาณการกลับตัวเหล่านี้นะ แต่ผมทำให้ดูเป็นแนวทางนะครับ อย่างน้อยๆ เอามาเช็คการกลับตัวก่อน ก่อนเปิดไม้นะครับ เคี่ยวขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับ ไอ ดี สอง เป็นขาลง ไอ ดี หนึ่ง เป็นขาขึ้นนะครับ หลังจากเปิดไม้ buy ไม้แรกนะครับ แล้วอะไรครับ ราคาวิ่งลงขาดทุนครบ ร้อย pip ยังไม่เปิดไม้ รอจุดกลับตัวจุดนี้ แล้วเราค่อยไปเปิดไม้แก้นะครับ ค่อยไปเปิดไม้แก้ เปิดไม้แก้ด้วยขนาด ศูนย์จุดศูนย์สอง ใช่ไหมครับ เพราะ lot B ตัวนี้มันเก็บขนาดของไม้ก่อนหน้า lot B ยังไม่เปลี่ยนค่านะครับ lot B จะเปลี่ยนค่าตอนไหนมาดูนะครับ เราจะนับจำนวนนะครับ หลังจากเปิดไม้แก้ ถ้ามันเปิดไม้แก้ครบ ห้า ไม้ เห็นไหมครับ ขนาด lot size lot B ก็จะเพิ่มขึ้นไปอีก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ หลักการเดิมนะ ย้อนกลับไปดูตัวอย่างเดิมนะครับ และหลังจากเพิ่มขนาด lot size counter reset ก็จะ reset block counter count end then pass ให้กลับมาเริ่มนับใหม่ เห็นไหมครับ ดังนั้นก็จะเหมือนเดิมนะครับ ไม้แก้ก็จะมีการปรับขนาด lot size ให้สูงขึ้นทุกๆ step ห้า ไม้นั่นเองนะครับ เช่นเดียวกันครับ โหมด อาร์ ที บี ทำงานก็ไปปิดการทำงานของโหมด เอฟ ที บี แล้วก็ไปปิดบล็อก Trailing Stop ของโหมด เอฟ ที บี นะครับ มาดูอ่ะมาดูนะครับต่อมานะครับ ถ้าจำนวนการเปิดไม้ buy เนี่ยนะครับมากกว่าหรือเท่ากับ สอง ไม้ ระบบก็จะกลับมาเช็คผลกำไรว่าตอนนี้ขาดทุนเนี่ยแก้ไม้สำเร็จหรือยัง ถ้าแก้ไม้สำเร็จนะครับกำไรต้องกลับมามากกว่า ห้า pip ถูกไหมครับ โดยเราจะเช็คกำไรทั้งกรุ๊ปที่ หนึ่ง และกรุ๊ปที่ สอง รวมกันเลยนะ ถ้ามันกลับมามากกว่า ห้า pip ก็ล้างไพ่ก็คือปิดออเดอร์ทั้งไม้ buy และไม้ sell ให้หมดเลยนะครับ ไปกลับไปเริ่มต้นใหม่นะครับ จะไปเริ่มต้นใหม่ก็ต้องอะไรครับ อย่าลืมไปเปิดการทำงานของบล็อก Trailing Stop ทั้งโหมด เอฟ ที บี ทั้งโหมด เอฟ ที เอส เห็นไหมครับ ผมก็กลับไปเปิดการทำงานของโหมด Trailing Stop ไว้ โดยการใช้บล็อก Turn on Block นั่นเองนะครับ และแน่นอนครับ หลังจากล้างไพ่ใช่ไหมครับ หลังจากปิดทั้ง Order Buy ปิดทั้ง Order Sell เราก็จะไปรีเซ็ตตัวแปรในหน้า On Trade เห็นไหมครับ หลังจากมีการปิดไม้ buy ก็ไปรีเซ็ตตัวแปรที่เกี่ยวกับฝั่ง buy ให้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Lot B Count B โหมด อาร์ ที บี โหมด เอฟ ที บี Profit B แล้วก็ไป Reset counter ไอ ดี หนึ่ง เห็นไหมครับ counter ไอ ดี หนึ่ง ก็คือตัวนี้ไงครับ count end then pass ใช่ไหมครับ ให้กลับมาเริ่มต้น กลับมาเหมือนกับค่าเริ่มต้นเลยใช่ไหมครับ ถ้ามีการปิด order sell ก็ทำเช่นเดียวกันเห็นไหมครับ trade close ถ้ามีการปิด order sell ก็ไป reset ตัวแปรฝั่ง sell lot S count S mode R T S mode F T S profit S ให้กลับเป็นค่าศูนย์ และก็ไป reset counter ไอ ดี สองเห็นนะครับ หลักการมีเท่านี้นะครับ ส่วนการแก้ไม้ฝั่ง sell ก็เช่นเดียวกันนะครับ ถ้ามีการเปิดไม้ sell โหมด อาร์ ที เอส ทำงานใช่ไหมครับ โหมด อาร์ ที เอส ทำงาน If trade sell ก็จะทำงานถ้ามีการเปิดไม้ sell อยู่ For each trade ส่งข้อมูลไม้ sell ล่าสุด หนึ่ง ข้อมูลให้บล็อก condition ตรวจเช็คว่าราคาปัจจุบันสูงขึ้นไหม สูงกว่าราคาเปิดก่อนหน้าไหม ถ้าสูงกว่าแสดงว่าอะไรครับ เปิดไม้ sell แล้วราคาวิ่งขึ้นขาดทุน ระบบแก้ไม้ก็ทำงาน Formula No Trade Nearby ก็สร้างระยะกิจ หนึ่งร้อย pip และนี่แหละครับที่ผมเพิ่มขึ้นมาก็คืออะไรครับ ผมหาจุดกลับตัวนะครับ ก่อนจะเปิดไม้แก้เห็นไหมครับ Bull Candle ไอ ดี สอง ไอ ดี สอง ต้องวิ่งขึ้นก่อนนะ และ Bear Candle ไอ ดี หนึ่ง ต้องวิ่งลง และเราถึงจะเปิดไม้ sell เป็นไม้แก้นั่นเอง เห็นไหมครับ เป็นจุดกลับตัวง่ายๆนะครับ แต่อย่างน้อยก็ลดจำนวนการเปิดไม้แก้ลงไปได้นะครับ เพิ่มประสิทธิภาพได้อย่างน้อยนะครับ แต่ถ้าใครมีจุดกลับตัวที่มีประสิทธิภาพสูงกว่านี้ลองเอามาใส่ดูนะครับ ต่อมานะครับหลังจากเกิดสัญญาณการกลับตัว เราก็จะเปิดไม้ sell นะครับด้วยขนาด lot S นะครับ lot S เนี่ยถ้าเป็นไม้แก้ไม้แรกก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สอง ใช่ไหมครับ และเมื่อมันเปิดไม้แก้ปุ๊บก็ไปปิดการทำงานของโหมด เอฟ ที เอส แล้วก็ไปปิด Trailing Stop หมายเลข สี่สิบสาม นะครับ และในขณะเดียวกันนะครับบล็อก Counter ก็จะเริ่มนับละอ่ะนับหนึ่งนะครับ เปิดไม้แก้แล้วถ้ามาราคายังวิ่งขึ้นต่อใช่ไหมครับ เปิดไม้ sell ราคายังวิ่งขึ้นต่อ แล้วเกิดจุดกลับตัวไปเรื่อยๆ จนจำนวนการเปิดไม้เนี่ยมันนับครบ ห้า มันก็จะทำการเพิ่มขนาด lot size ของไม้ sell เห็นไหมครับ lot S ก็จะปรับสูงขึ้นอีก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ และหลังจากปรับขนาด lot S แล้วนะครับ Counter Reset ก็จะไป Reset Block Count End Then Pass ไอ ดี สอง ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะเริ่มนับไม้แก้ใหม่นั่นเองนะครับ ดังนั้นไม้แก้ก็จะมีการเพิ่มขนาด lot size ทุกๆ step ห้า ไม้นั่นเองนะครับจำนวนการเปิดไม้ sell มากกว่าหรือเท่ากับ สอง เมื่อไหร่นะครับ บล็อก check profit unrealized ก็จะมาเช็คผลกำไร ว่าตอนนี้แก้ไม้สำเร็จหรือยัง ถ้าแก้ไม้สำเร็จนะครับ ก็จะล้างไพ่ปิดทั้ง order buy ปิดทั้ง order sell นะครับ และหลังจากนั้นก็กลับไปเริ่มต้นใหม่นะครับ ไปเปิดการทำงานของบล็อก trailing stop ใช่ไหมครับ แล้วก็ไป reset ค่าตัวแปรทั้งฝั่ง buy และฝั่ง sell ในหน้า on trade นะครับ ส่วนโหมด Follow Trend ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ก็คืออะไรครับ ถ้าเปิดไม้แล้วราคาวิ่งขึ้น ก็จะมีการเปิดไม้เพิ่มทุกๆระยะ หนึ่งร้อย pip แล้วก็อะไรครับ หลังจากการเปิดไม้นะครับ ในโหมด เอฟ ที บี หรือโหมด เอฟ ที เอส แล้วนะครับ ตัว Block Trailing Stop ก็จะทำงานควบคุมการกินกำไรและควบคุมจุด Stop Loss นะภายใต้หลักการทำงานของ Trailing Stop นั่นเองนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาดูผลการทดสอบ Backtest กันเลยนะครับ ในการทดสอบนะครับที่ Time Frame ห้า นาทีนะครับ ระยะเวลา เก้า เดือนนะ ในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับจำนวนการออกไม้ ห้าพันห้าร้อยยี่สิบ ไม้นะครับ Modeling Quality ในการทดสอบนะครับ ผมใช้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จาก Quant Data Manager สังเกตนะครับ ผมใช้ spread สิบหก ด้วยนะครับ ถือว่าสูงนะสำหรับทองคำนะครับ ถ้าใครใช้กับบัญชี Go Low Spread ของ จี โอ เอฟ เอ็กซ์ spread เหลือแค่ สอง เองนะครับ จะต่ำกว่านี้ แปด เท่าตัวเลยนะ กำไรจากการทดสอบ เก้า เดือนมากกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ หนึ่งร้อยสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แม็ก ดี ดี สูงนะครับ ตัวนี้ เจ็ดสิบสองจุดแปดห้า Relative ดี ดี เจ็ดสิบสองจุดแปดห้า ถ้าใครต้องการจะลดนะครับ จะลดตัว แม็ก ดี ดี ลงเนี่ยนะครับ มี สอง กรณีนะครับ ท่านไปเพิ่มทุนนะครับ จาก หมื่น เนี่ยก็เปลี่ยนเป็น สองหมื่น นะครับ มันก็จะลงมาครึ่งหนึ่งเลยใช่ไหมครับ หรือลองไปปรับจูนพารามิเตอร์ก่อน มีคนถามว่าแล้วปีอื่นล่ะ ทดสอบผ่านไหม เดี๋ยวไปดูนะครับ ตอนนี้ผมได้ทำการทดสอบปี สองพันยี่สิบสาม อยู่นะ เดี๋ยวเราไปดูผลการทดสอบตอนนี้นะครับ ยังทดสอบไม่เสร็จนะครับ จากรูปนะครับเป็นผลการทดสอบที่ยังไม่แล้วเสร็จนะครับ ในปี สองพันยี่สิบสาม ตอนนี้ทดสอบมาย่างเข้าสู่เดือนที่ เก้า นะครับจำนวนการออกไม้ก็ใกล้เคียงกันนะครับ ตอนนี้ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ออเดอร์นะครับ ตอนนี้อยู่เดือนที่ แปด อยู่นะครับ เดี๋ยวทดสอบเสร็จนะครับ ผมก็จะส่งผลการทดสอบให้ในกลุ่มเรียนรู้ร่วมกันนะครับ เป็นแนวทางนะครับให้เพื่อนๆนำไปพัฒนาต่อนะครับ เรียนมาจนถึงจุดนี้แล้วนะครับ ใครมีคำถามสงสัย ส่งคำถามมาสอบถามผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ตอบทุกคำถาม และใครอยากได้ อี เอ นะ ประกอบการเรียนการสอนฟรีนะครับ ก็สมัครสมาชิกให้เรียบร้อยนะครับ รายละเอียดการสมัครนะครับ อยู่ใต้คลิป สมัครเสร็จแล้วนะครับ แจ้งให้ผมทราบที่ Line Official Account ฝากกดไลค์กดติดตามและแชร์ความรู้ดีๆแบบนี้ให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ พบกันใหม่ในตัวอย่างต่อไป สวัสดีครับ